สนับสนุนโดย ยาฆ่าหญ้าตาหมาแดงแองแองแอง น้ำแข็งตาควายบิน ก้อนไหนไม่เย็นเปลี่ยนคืนได้ ผู้ที่อายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำ ส่วนผู้ที่รู้ตัวว่าแก่แล้วก็ดูต่อไปได้
มาทำไมให้อายบ้านนาเล่านวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลานี่นะไปกับหนุ่มเมืองหลวงทิ้งคนข้างหลังนั่งน้ำตาร่วงมันเจ็บในสวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่าทิ้งเขียวขาดไทยไปเมื่อเดือนเก้าช่างสุขสกาวกลับมา ทำไม คงจะโดนเขาทิ้งไปหรือไงเจ้าถึงเดินหน้า
โอ้ย มื้ออื่นก็บ่ได้กินข้าวกับอีลูกหลาแล้ว
โอ้มาอยู่บ่ล่ะใจหายเนาะ
ใจหายคือกันอีแม่เอ้ย
เออเอิ้นลูกมาบังกันดูมาพี่ลูก นั่งนั่ง
จ้า
เอาเก็บของแล้วเราไปลูกหลา
เรียบร้อยแล้วจ้าพ่อกับแม่บ่ต้องเป็นห่วง
เออไปกันดูแลเจ้าของเออไปหลับไปนอนซะมื้ออื่นเดินทางมันสิเมื่อย
จ้าแม่
ไปไปลูกไปนอน
ไปไปไปเฮา
ตั้งใจเรียนเด้อลูกไปเรียนนั่นเดี๋ยวพ่อกับแม่สิเป็นกำลังใจให้
จ้าแม่กับพ่อบ่ต้องเป็นห่วงหนูสิตั้งใจเรียนหนูสิเรียนให้มันจบแล้วเอาใบปริญญามาฝากพ่อกับแม่เด้อจ้าพ่อกับแม่บ่ต้องเป็นห่วง
เออเอากระเป๋าให้ลูกเขา
เอาไปเด้อ
ตั้งใจเรียนลูกลูกไปกันเด้อจ้าแม่ พ่อ
ไปเด้อบ่มีเงินสิขายงัวขายควายให้ดอก
ฟ้าเอ๋ยมีไว้เฮ็ดหยั ถ้าอ้ายบ่นั่งเบิ่งดาวนำกัน บ่มีก็ได้ปากซอยตรงนั้น หากอ้ายลืมวันเคยเที่ยวร่วมทาง มีไว้ เฮ็ดหยังถนน หากอ้ายบ่สนมาเดินเคียงข้าง เมื่ออ้ายเลือกคนผู้มาทีหลัง โลกนี้ทุกอย่าง เหมือนสิ้นความหมาย
สวัสดี เขาชื่อน้ำนะ ยินดีที่ได้รู้จัก แล้วเธอ เราชื่อปาง อ๋อ ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกัน ค่ะ เชิญเข้าห้อง
1, 2, 3, 4.
เมื่อมองท้องฟ้าก็เห็นเมฆลอย คล้อยไป ใบไม้พริ้วไหวเมื่อลมพัดแผ่วเบา ก็เหงาตาม กลิ่นไอสายฝนละอองพรางพรม ชุ่มช่ำ เธออยู่ที่ไหนจิตใจเพลอคิดตามคิดถึงเธอ ฝนก็เทหัวใจก็เซเววานะเออ ฟ้าฝนแกล้งกันอย่างนี้เสมอรังแกคนเหงาทำไม เมื่อความคิดถึงมาพร้อมกับฝนห่วงหาใครบางคนมาฝนเต็มสายไม่รู้เลยว่าเธอติดฝนอยู่ไหน
เป็นไงบ้างวะเพื่อนเที่ยวเมื่อคืน
โอ้ยเมาค้างกว่าเพี้ยน
ยังค้างอยู่ตอนนี้
ค้างอยู่ค้างอยู่
อ๋อไปด้วยกันเนี่ยสองคนเนี่ย
เจอกันพอดี
เจอกัน
ไปกับกิ๊กไปกับกิ๊ก
โอ้
โอ้โห เดี๋ยวนี้มีกิ๊กด้วย แหม
แรงอ่ะ
นิดๆหน่อย
แล้วเพื่อนไม่ได้ทรงได้สาวบ้างเหรอ
โอ้เยอะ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 
ไม่หามาเผื่อกันบ้างเหรอ
โอ้อย่างนี้ต้องใช้วิชาเอง
เหรอ
เออหาเองอย่างเงี้ยหาให้เราได้
ๆแก๊งเซียนแล้ว
เดี๋ยวหาน้องๆที่
ไอ้ยะ สวยว่ะนะน่ารักว่ะ ชอบเหรอเพี้ยน นายมีแฟนแล้วนะเพี้ยน
ใครก็ชอบผู้หญิงทุกคนนั่นแหละ
เฮ้ยเรื่องหมดแล้วที่เหลือ จะชูเนี่ย น้องคนนี้ชอบจริงขอเบอร์ให้เพื่อนหน่อย อ๋อจะเอาจริงเหรอเพี้ยนเอาจริงครับผม มั่นใจนะเพี้ยนมั่นใจ อ่ะโทรศัพท์มา พูดได้ชัดเลยนะเฮ้ย อะไรเพี้ยนๆเลยเฮ้ย ไปคุยกับสาวระวังอายสาว ได้จัดให้
เธอเป็นใครและฉันก็ไม่คิดจะปีนขึ้นไป คงไม่มีทางจะเป็นไปได้
เดี๋ยวปานั่งรออยู่นี่ก่อนนะ เข้าไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึง เร็วๆนะ
จ้ะ แค่เพียงเจียมตัวมันไปวันๆฉันเข้าใจ
ครับ
พี่ยกมือไหว้หนูทำไมคะ
ไม่พอดีเพื่อนพี่สนใจอ่ะ ขอเบอร์น้องน้องอ้าวนั่นชื่ออะไรเหรอ
ชื่อปางค่ะ
มีแฟนยังเพื่อนพี่สนใจอ่ะ
ยังไม่มีแฟน
เอาจริงเหรอ ขอเบอร์เพื่อนพี่ได้ไหม ได้ไหมเนี่ย
ก็ได้ค่ะ
น้องปาล์มพี่ชื่อแบงค์นะ แบงค์แบงค์แคช ขอบคุณมาก ครับ
แต่ก็ไม่รู้ต้องทำอย่างไร อดใจไม่ไหว เมื่อได้พบหน้า ยิ่งเธอส่งยิ้มคืนมายิ่งหวั่นไหว ยังเป็นอย่างนี้อยู่ทุกวัน ฉันต้องคอยหักห้ามใจ อดใจไม่ไหว ทุกที ที่เจอ เพียงแค่แอบเล้อมองตา จะผิดไหม เก็บเอาไปฝันอยู่ทุกคืน ฉันต้องทำตัวฉันไร ช่วยบอกได้ไหม เธอ
พี่มารับตอนเย็นนะครับ
โอเคค่ะ ปาล์มขอคุยด้วยหน่อยสิ มีอะไร แป๊บนึง เธอแน่ใจแล้วเหรอที่เธอจะคบกับผู้ชายคนนั้น ฉันก็แน่ใจแล้ว แล้วเธอยุ่งด้วยยุ่งอะไรด้วย ฉันได้ข่าวว่าเขาเนี่ยเป็นคาสโนว่าเลยนะเปลี่ยนผู้หญิงไม่สองหน้า ฉันไม่เชื่อเธออย่ามาปรักปรำเขา
วันที่ความเจ็บช้ำมันทำลายหัวใจ
ฉันเตือนเธอแล้วนะ
วันที่คำว่ารักมันได้ผลักฉันล้มลงวันนั้นฉันเคยคิดว่าชีวิตฉันมันคงหมด